Challenge ทอนเวทให้แฟตเลยเด็กทำดีๆเราเป็นดารา
แต่เงินมางานไปนะคะซินดี้
เล่นให้รู้จักเลยพี่ ไป let's go
เนื่องจากว่าต้นเกม damage เบา
พี่ว่าตดแมวเปอร์เซีย ก็เอาไปแค่นี้ก่อนนะเฮีย เดี๋ยวมีของเดี๋ยวรู้เรื่อง เชื่อมสายล็อกไว้แน่นๆนะครับน้องหมิง เพราะว่าพี่จะยิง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 แบบฉบับแรงสุดของทอนน่ะ ถ้าแกไม่หันกลับมาสวนฉันน่ะก็รอดแล้วนางยอน อันนี้ไม่ได้ล้านนะครับ เรียกว่าบรรพบุรุษนะสุดท้ายอะเฮ้ย น้องดอเรียมาทำอะไรไกลบ้านไกลนาคนเดียวครับเนี่ย และชิบหายแล้วว่าเฮีย มันกระโดดเข้าหัวซินดี้แบบนี้ โอ้จะหนีไปไหนได้ล่ะคะพี่ ไปหวันเด้ และให้ดู damage เวทจุกๆ 5-6 ไปเลยอะครับน้องดอเรีย แต่ช็อตที่ไฟแนนซ์จะเข้าไปยึดบ้าน เจ้าที่ก็ดุจัดเก็บเจ้าหน้าที่ของเราไปได้หนึ่ง แต่ผมกำลังจะจัดการ แต่ว่าโดนไอ้เฟอร์บี้มันย่ำกำแหม่มก่อนนะดีปะโถเอางี้นะ ตอนนี้ของเต็มละ มาวัดกันเลยดีกว่าว่าทอนเวทอะมันจะโหดหรือไม่ ดูไม่ทันเลยอะเมื่อกี้นาคอสสะดุดล้มไปก่อนอะดูใหม่อีกทีได้ป่ะนาคอสขออีกเม็ดนึงคนดูเอิงคนดูเอิงเมื่อกี้ damage ทอนรัวๆนะจ๊ะ และในตานี้ทีมเราก็ได้รับ victory ไปแบบทอนเวท